คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ สูตรคำนวณวันนี้เป็นสูตร 2 ตัวบนปักหลักปักรวย 14 งวดนะคะ สูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วเป็นสูตร 2 ตัวบนปักหลักปักรวย 13 งวดเลขเด่นที่ได้นะคะ หลัก 10 คำนวณได้เลข 0 1 2 8 หลักหน่วยคำนวณได้8 9 0 3 นะคะ เมื่อมาจับคู่ชุดงวดที่แล้วเนี่ยจะคำนวณเป็นสูตรปักหลัก แต่มันเข้ามา 19 นะคะ มันกลับนะคะ ผลการออกรางวัลมันออก 931 แต่มาจับได้ 19 งวดนี้ก็จะนำสูตรนี้มา แต่ว่าเป็นสูตรไม่ปักหลักนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูเนาะว่าเลขไหนอยู่หลักสิบเลขไหนอยู่หลักหน่วยนะสูตรการคำนวณนะคะ สูตรที่ 1 ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบวก10ล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก1บวก1บวก6สูตรที่ 2 ใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหน่วยล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก2บวก1บวก1บวก3นะคะ สูตรที่ 1 แอดมินขีดเส้นสีแดงและสูตรที่ 2 ขีดเส้นสีฟ้าค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ จากสูตรที่ 1 เส้นสีแดง5บวก3บวก9บวก9บวก1 5บวก3บวก9บวก9บวก1 5บวก3ได้8 8บวก9ได้17 17บวก9ได้26 26บวก1ได้27ค่ะ สูตรที่ 1 บวกได้27นำเฉพาะเลข7มาบวก7บวก0ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก6ได้15ใส่5ค่ะ อันนี้จะเป็นเลขเด่นชุดที่1นะคะ ก็จะได้เลข7 8 9 5ปกติมันก็จะเป็นเลขเด่นหลักสิบนะคะ ถ้าใครชอบก็ยังนำไว้หลักสิบเหมือนเดิมก็ได้นะ ต่อไปนะคะ สูตรที่2 5บวก9บวก2บวก1บวก8 5บวก9บวก2บวก1บวก8ค่ะ 5บวก9ได้14 14บวก2ได้16 16บวก1ได้17 17บวก8ได้25 25นำเลข5ตัวท้ายมาบวก5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก3ได้12ใส่2ค่ะ ก็จะได้เลขเด่น2ชุดนะคะคือเลข7 8 9 5และ7 8 9 2ในสูตรนี้นะคะเมื่อนำมาจับคู่ชุดก็จะได้เป็นเลข7 7 7 8 7 9 7 2 8 7 8 8 8 9 8 2 9 7 9 8 9 9 9 2 5 7 5 8 5 9 5 2เป็นสูตรไม่ปักหลักนะคะแต่ถ้าเพื่อนคนไหนมีหลักเป็นของตัวเองก็ลองนำมาเทียบดูเนาะ สำหรับสูตรนี้นะคะถ้าแอดมินนำมาชนกับสูตรเลขเด่นนะคะเป็นสูตรเลขเด่นวัดใจ9งวดเนี่ยงวดที่แล้วมันเข้า91ในสูตรนี้มันก็มีเลขเด่นที่ชนกันนะคะคือเลข0 2 3 5 6มันก็ชนกับเลข2และเลข5นะคะสำหรับสูตรนี้ก็ชนกับ เลข2และเลข5มันก็จะชนกับคู่นี้ คู่5 2นะ สำหรับสูตรเลขท้ายนะคะ ชนกับ2552 1คู่นะ ในสูตรนี้ ถ้าชนกับสูตรแสนทรัพย์ค่ะแสนทรัพย์ก็จะได้เลขเด่น704 704เราก็ เก็บเลข7ไว้ก่อนเพราะว่าเลข7มันมีทั้งสองฝั่งเนาะมันก็อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่ง ก็จะเป็น7นะคะก็เก็บ7ไว้ก่อน ชนกับสูตร300,000ก็ได้5024ก็จะเป็นเลข2กับเลข5ก็เอาเลข2เลข5แล้วเมื่อกี้เลข7 เด่นบนระยะยาวมหาโชคตลอดปีก็จะได้5801 5801ก็จะได้5กับ8มันก็จะมี2ฝั่ง2ลาบก็จะเป็น2480ก็จะได้2กับ8เพราะฉะนั้นถ้าชนกับสูตรเลขเด่นเนี่ยมันก็จะได้เลขที่ ไม่มีเลข9ถ้าฝั่งนี้ก็จะได้เป็น77คู่เบิ้ล77ถ้าใครชอบเบิ้ล78 78 8 7 7 7 8 7 5 7 7 2 8 2 5 2 5 8ถ้าตัดเลข9ออกก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นคู่เบิ้ลก็จะมี2ตัวคู่เบิ้ลก็จะมี77กับ88เลขที่ชนกัน2สูตรเมื่อกี้ก็จะเป็นเลข52สำหรับสูตรนี้นะ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะคะสูตรที่ชนกับเลขเด่นนะคะ นี่นะ2ลาบ2480ชนที่เลข2เลข8เก็บไว้2ฝั่งเลย มาหาโชคตลอดปี5801ก็จะเป็น5 5กับ8 35024ก็จะได้5กับ2 300,000ก็จะเป็น704ก็จะได้เลข7อันนี้ก็คือสำหรับการชนสูตรนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับสูตรนี้ ก็เป็นแนวทางวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะคะใครชอบสูตรนี้ก็เก็บไว้พิจารณานะใครไม่ชอบก็ ทิ้งไปนะคะช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ